สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bell KSR นะครับผมวันนี้มาแบบดิดๆนะผมตอนนี้รถได้ครบ 1,000 กิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้ 994 กิโลนะผม 1,000 เนี่ยนี่ว่า 1,000 กิโลนะผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่ารถ 1,000 กิโลแรกต้องใช้อะไรบ้างนะครับสิ่งที่ต้องใช้อันดับแรกเลยนะผมใช้เงินนะครับผมใช้เงินนะครับก็เตรียมเงินไปนะผมก็ตอนแรกเขามีให้เลือก2ขวดนะก็คือน้ำมันเครื่องมันมีตัวธรรมดานะครับ125 บาทนะครับผมกับ213 บาท 213 บาทนะครับ123 125 บาทนี่จะเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดาแต่ว่า213 บาทนี่เป็นน้ำมันเครื่อง สังเคราะห์นะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ของ Honda นะผมสำหรับรถ AT นะครับของรถ AT 0.8 ลิตรนะครับผม 0.7 ว่า 0.8 แล้วว่านั่นแหละนะครับก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เขาก็เซ็ตระยะทางให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจริงถ้ารถมันครบ 1,000 โลมันจะขึ้นไฟเตือนนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่เขาลบออกให้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลอง top speed นะครับว่าไอ้เจ้า PCX 160พลัง4วาล์วนะครับเดิมๆจะวิ่งเท่าไหร่นะครับอันนี้บอกเลยว่ารถเดิมทั้งคันนะผมเดิมทั้งคันยกเว้นน้ำมันเครื่องนะครับยกเว้นน้ำมันเครื่องเลยนะเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูนะว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะแต่ว่ามันบอกยากนะบอกก่อนก็คือเบาะไอ้เบาะตัวเนี้ยมันจะเป็นที่ตัวพักด้านหลังครับเนี่ยผมนั่งแค่นี้สุดแล้วเวลาหมอบมันนั่งได้แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวถ้าเราไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าหมอบอย่างเงี้ยน่าจะโอเคอยู่นะเดี๋ยวค่อยลองดูนะครับว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่นะ ตอนนี้อีก4 กิโลครบ 1,000 นะครับจริงๆมันอัดได้แล้วแหละแต่ว่าผมไม่อัดเองผมที่ผมบอกว่าผมขับรถกลับบ้านอ่ะคือผมไม่อัดนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอัดให้ดูเลยแล้วกันนะครับอัดได้แล้ว นะครับก็เดี๋ยวให้ดู top speed นะครับตอนเป็นรถเดิมๆเดิมๆเลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปไล่ข้างดูนะครับเดี๋ยวลองดูว่าพอไล่ข้างแล้วมันจะวิ่งขึ้นมาจากเดิมไหมแต่ว่าตอนนี้เป็นท่อเดิมนะครับเดิมทุกอย่างเดิมทุกอย่างล้อเดิมลมยางเดิมยกเว้นน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับที่ไม่เดิม เดี๋ยวขอไปทางตรงข้างหน้าก่อนนะครับตอนนี้ทางนี้รถมันยังเยอะนะครับรถมันยังเยอะอยู่มันยังไม่สามารถทำความเร็วให้ดูได้นะตอนนี้ก็ได้แก่ขับเรื่อยๆนะครับรถตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดนะผมนะสำหรับส่วนตัวผมก็คือ ประหยัดกว่าวาน300อ่ะ ก็ประหยัดกว่าวาน300แน่นอนนะครับบอกเลย นะรถซีซีมันน้อยกว่านะมัน4วาล์วอีกคือ4วาล์วเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับประหยัดน้ำมันกว่า2วาล์วแน่นอนนะครับแล้วก็มันจะได้เรื่องในความแรงด้วย ไปนะผมเอาเลยอัดเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับไปแล้ว100 107 108แล้ว 9 110 111แล้ว ก้มแล้วนะครับนี่ก้มแล้ว โอ้ย มันได้แค่121เองอะ121 122ก็หมดแล้ว จัดไปครับเอาไหมเอาไหม โอ้ยมันไม่ไหลเลยวะ ทำไมมันวิ่งได้แค่นี้121ข้างหน้ามีโคกข้างหน้ามีโคก โอ้โห มันวิ่งได้แค่นี้ ไม่ไหลแล้ว เดิมๆครับเดิมๆจริง ผมว่าเดิมๆวิ่งได้แค่นี้มันก็เยอะแล้วนะ เยอะแล้วแหละเยอะแล้ว ไม้มันแข็งด้วยนะครับไม้มันหนักด้วย นะรถไอ้นี่ถ้าเราได้เปลี่ยนล้อไล่ข้างก็มีท่อมันจะไปหมดมากกว่านี้แน่นอนนะผมกล้ารับประกันนะ รถเดิมๆอ่ะเหมือน110พวกนี้ เดิมๆมันก็ไม่แรงหรอกครับมันต้องแต่งอ่ะแต่ว่าถ้าให้เทียบ110กับคันนี้นะถ้าเดิมๆ110แรงกว่าผมว่า110อาจจะไหลกว่านะครับสำหรับเดิมๆนะไม่ก็หนีกันไม่ออกนะแต่ว่า110พอมันได้แต่งแล้วคือมันแรงเลยนะรถเกียร์ รถออโต้เดิมๆมันก็ไม่ค่อยแรงหรอกครับนะ รถพวกนี้แต่มันขับไกลๆมันขับสบายครับ นั่นแหละนะครับรถเดิมๆมันก็น่าจะวิ่งประมาณนี้แหละนะครับวันนั้น เคยขับได้123นะครับวันนั้นได้แบบ123แล้วเมื่อกี้ยอมรับว่าบิดหมดแล้วนะแต่มันน่าจะเป็นรอในช่วงไหลมากกว่านะมันต้องไหลแบบไหลยาวๆนะครับอันนี้ลมแรงด้วยนะนี่ดูผมดูมือดิดูลมดิ ลมแรงนะครับผมบอกเลยวันนี้ลมแรงแล้วก็ถือว่าเดิมๆนี่ได้เท่านี้มันก็เยอะแล้วนั่นแหละนะมันเยอะแล้วแหละสำหรับผมอะ มันก็มากแล้วนะครับตอนนี้รถวิ่ง 1,000 กับ7กิโลแล้วนะครับ 1,007 กิโลแล้ว นะก็ 1,000 กิโลแล้วภายในระยะเวลาแค่7วันนะครับผม แค่7วันคือผมได้รถมา7วันก็เนี่ย 1,000 กิโลแล้วนะเดี๋ยวเราจะ ดูกันต่อไปนะว่าผมจะแต่งอะไรบ้างนะ จะไล่ข้างหรือเปล่าจะทำเครื่องหรือเปล่านะผมก็ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาดูนะว่าอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มนะสำหรับเจ้า PCX 2021 คันนี้นะผมก็ คอมเมนต์ไหน มีการถูกใจนะเดี๋ยวจะรับไปพิจารณานะครับว่ามันสมควรไหมถ้าสมควรแล้วก็ ทุนผมถึงงบผมถึงนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับนะอย่าให้ผมทำอะไรพิเรนพิเรนนะกันเช่นขับรถไปลงน้ำอะไรแบบนี้ไม่เอานะครับไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะ ให้ผมทำอะไรก็ได้ที่แบบเกี่ยวกับรถแต่งรถนะครับไม่ใช่ทำอะไรก็ได้แบบไปโดดน้ำอย่างนั้นนะครับไม่เอานะอย่างนั้นนะ <laughs> นั่นแหละนะผมก็ความเร็วมันก็ประมาณนั้นแหละครับสำหรับรถออโต้นะผมถามว่ามันแตกต่างจาก PCX 152 วาล์วไหมมันก็ ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะผมในสเปคที่แบบว่ามันเป็นรถมันเดิมเนาะเพราะว่ารถมันเดิมแล้วก็ ไอ้พวกเม็ดไอ้รถรุ่นนี้คือเจ้าที่ผมไปดูนะผมไปเก็บความรู้มาตัวนี้เม็ด19นะครับเม็ดหนักมากเม็ด19นะผมแล้วล้อแม็กมันหนักอีกนะสำหรับรุ่นนี้นะผมว่าถ้าได้แต่งนะผมได้ขูดชามแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรพวกขูดชามไล่เม็ดไล่ข้างแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนคอกองเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนล้อนะครับผมว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นไปอีกเยอะนะผมใช้คำว่าเยอะเลยนะสำหรับ ใน step ที่เป็นลูกเดิมนะครับคือคันนี้ ผมไม่ค่อยอยากยุ่งกับเครื่องนะผมคือใน step ข้างท่ออะไรเนี่ยคือเราเล่นได้เราสามารถใช้งานไกลๆได้แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแคมเปลี่ยนลูกอะไรพวกนี้คือมันต้องถอดตัวรถนะครับออกจากคือต้องแยกรถล้อหน้ากับล้อหลังออกกันเลยนะครับมันถึงจะเปลี่ยนแคมอะไรได้คือซึ่งผมมองว่ามันจะบานปลายนะครับผมเลยไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่กับเครื่องนะผมว่า step ข้างแล้วก็เอาไว้ใช้งานเนี่ยผมว่ามันน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะสำหรับแบบว่าเผื่อเป็นคน แนะนำให้สำหรับคนที่งบไม่เยอะนะสำหรับการแต่งแล้วให้รถมันวิ่งแบบ วิ่งออกทริปแล้วมันทันเพื่อนนะครับแต่ถ้าไปเดิมๆแบบนี้ไม่ต้องหวังครับ <laughs> โดนเวฟนะผมกินแน่นอนนะครับโดนแล้วเราจะไล่เวฟไม่ทันด้วยนะผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมกลับที่พักละนะผมกลับหอก่อนนะผมก็ ความเร็วยืนพื้นมันก็ 90 100เนี่ยก็ประหยัดน้ำมันนะผมแต่ว่าถ้าวิ่งไกลๆมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะสำหรับรถเดิมๆที่ยังไม่แต่งนะผมไปแล้วครับผมนะคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปไล่ข้างกันนะเดี๋ยวพอเราไล่ข้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะว่าความแตกต่างของการไล่ข้างกับยังไม่ไล่ข้างนะมันต่างกันสักแค่ไหนนะครับ ไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้นะผมสวัสดีครับ